สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport Halftime Special นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะก็เป็นเทปที่เราถ่ายกันเอาไว้นะครับ
ครับ
แต่ว่าหัวข้อนี่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ก็อยู่กับเรา2คนครับผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับผม
ก็วันนี้เรื่องราวของเรานะจะบอกว่าเกี่ยวกับหนึ่งในศูนย์หน้าที่ดีที่สุดของยุโรปก็ว่าได้ นั่นก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ ใครที่ได้ตามข่าวกันอยู่ตลอดเนี่ยก็น่าจะได้เห็นครับว่าในช่วงประมาณสัก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหกระแสข่าวของเลวานในการย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็
ครับ
อีกจุดหนึ่งสื่อเนี่ยเริ่มมีการตีแผ่เรื่องราวครับปัญหาความขัดแย้งเรื่องความสัมพันธ์นะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
อืม
เลวานกับบาเยิร์นเนี่ยโอ้โหความสัมพันธ์แตกเป็นเสี่ยงๆแล้วครับไม่รู้ว่าจะสามารถกลับมาเชื่อมต่อกันได้หรือเปล่าแล้วก็จุดมุ่งหมายปลายทางถ้าเกิดมีการย้ายทีมจริงๆของเลวานเนี่ยโอกาสที่จะไปทีมไหนมีมากกว่ากันนะครับวันนี้เรารวบรวมข้อมูลนะเป็นเชิงลึกนะครับก็เก็บมานะจากทางบิลแล้วก็เป็นสปอร์ตวันนะครับสองสื่อใหญ่ของเยอรมันนะที่เก็บรวบรวมกันมาฝากก็เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างเจาะลึกกันมากๆเลยทีเดียวแต่ว่าก่อนอื่นครับเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะต้องเติมความสดชื่นกันก่อนครับนี่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนั่นเองนะครับนี่มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ เติมก่อนเลยความสดชื่นให้กับร่างกายก่อนนี่
โอ้ ตาตื่นเลยเมื่อกี้จะหลับ
โอ้โหเป็นไงสุดยอดแล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยครับหรือว่า
ชื่น
KBank ด้วยนะครับบริการด้านการเงินครับให้นึกถึงกสิกรแล้วก็มีแอป K Plus ดาวน์โหลดมาเปิดบัญชีธนาคารผ่านแอปได้ครับโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับได้ที่กสิกรไทยทุกสาขาครับผมแล้วก็ฝาก
ครับ
ธนา เจลีกด้วยลีกอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับสดทุกคู่ดูฟรีทุกแมตช์ครับผมเพียงแค่กด Subscribe กับ Siamsport เอาไว้นะครับก็รับชมได้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ
โอเคเรามาเกริ่นนำกันก่อนนะกรณีของเลวานดอฟสกี้เนี่ยโอ้โหกระแสข่าวการย้ายทีมนะค่อนข้างออกมาหนามากๆครับแล้วก็ถึงขนาดที่ตัวนักเตะได้ออกมาแสดงจุดยืนชัดแล้วว่าเขาไม่ต้องการที่จะอยู่กับบาเยิร์นอีกต่อไปครับแม้ว่าจะยังมีสัญญากับทีมเนี่ยอีก1ปีจนถึงปี
เกินก่อน
2023 วันนี้ครับเราจะเจาะลึกนะเราจะลงลึกเลยครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับก็ข้อมูลที่เรารวบรวมมาเนี่ยจากทาง Sport Bild แล้วก็ Sport One นะเป็น2สื่อใหญ่ของเยอรมันนะครับแล้วก็มีการสอดแทรกนะบทความของช่อคูณนะหลายคนน่าจะคุ้นชิน
ครับ
กับ นามปากกานี้นะครับเป็นกูรูฟุตบอลเยอรมันประจำเมืองไทยนี่แหละนะครับที่เอามาสอดแทรกเนื้อหาใส่ด้วย
ครับ
นะครับอ่ะ
ได้ฮะ
ไปเริ่มอันแรกเลยข้อแรก
ครับผมก็ โอ้แป๊บนึงนะ <laughs> ไอ้แจ็คคนนี้มีปัญหาโอเค โอ้มาก็หัวข้อแรกนะครับที่เราจะพูดกันนะครับก็มาดูสิ่งที่เลวานดอฟสกี้แสดงออกก่อนมันเป็นคำพูดของเขาเนี่ยมันก็บ่งบอกเหมือนกันนะว่าเขาก็เหมือนจบแล้วอะเส้นทางของเขากับทาง บาเยิร์นมิวนิกนะครับ โดยหลังจบนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับแล้วก็เลวานไปให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า เขาจะไม่ต่อสัญญาและเขาจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็บอกว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่ว่านี่คือเกมสุดท้ายของผมกับบาเยิร์นผมให้คำตอบแบบ 100% ไม่ได้หรอกแต่มันอาจเป็นเช่นนั้นเราอยากจะหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทั้งผมแล้วก็สโมสรแน่นอนว่าผมจะไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่ ผมได้บอกกับทางสโมสรแล้วว่าถ้ามีข้อเสนอเข้ามาเราจำเป็นต้องพิจารณานะครับ หลังจากจบนัดสุดท้ายไม่นานนะครับก็มีไปสัมภาษณ์ซ้ำอีกนะครับและรอบนี้ดูจะเป็น มีความหนักแน่นในความสัมภาษณ์มากกว่าเดิมด้วยนะครับโดยบอกว่า ผมเชื่อว่าเวลาของผมกับบาเยิร์นเนี่ยมันสิ้นสุดลงแล้วการย้ายทีมคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับ2ฝ่ายผมไม่เห็นภาพตัวเองที่จะเล่นให้กับบาเยิร์นอีกแล้วหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเราสามารถ ทำงานร่วมกันได้ดีนะครับบาเยิร์นเป็นสโมสรที่จริงจังดังนั้นผมก็หวังว่าพวกเขาจะไม่หยุดผมเพียงเพราะแค่ สามารถทำได้นะครับ คือจะขออย่าขวางเลยปล่อยไปเถอะอะไรแบบเนี้ย
ก็พูด2รอบนะครับพูดรอบแรกเนี่ยก็
ใช่
ดูว่า
หลังจบเกม
ก็คงไม่มี อะไรหรอกมั้งเพราะว่าเลวานเขาใช้คำว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะเป็นเกมสุดท้ายแต่ก็ยังไม่ยืนยันใช่ไหมว่าจะไปแน่ๆแต่พออีกรอบนึงที่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ย นะเขาก็ย้ำเลยว่าเขาไม่มีความคิดที่จะลงเล่นให้กับบาเยิร์นอีกต่อไปแล้วคือมันทำให้เห็นเลยนะว่าความตั้งใจของตัวนักเตะเนี่ยโอ้โหเขาค่อนข้างที่จะแสดงจุดยืนที่ชัดมากๆก็คืออยากจะย้ายทีมแล้วก็อยากจะให้บอร์ดของบาเยิร์นเนี่ยเคารพการตัดสินใจของเขาด้วยครับตรงจุดนี้เนี่ยจริงๆมันเกิดเป็นกระแสนะเพราะว่าบางคนเขาก็บอกว่าอ้าวแล้ว
แตกหัก ใช่ ครับ ยังไง
ทำไมเลวานถึงพูดแบบนั้นล่ะทั้งๆที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีก1ปีถ้าเกิดว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยนะคนที่เป็นนักเตะก็ต้องเคารพสัญญาของตัวเองแต่คือในมุมนี้เนี่ยนะมันก็ มองได้2มุมนะครับคือจะมองว่าในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับทีมเนี่ยเลวานเขาก็มุ่งมั่นทุ่มเท อย่างเต็มที่แล้วก็พาทีมเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างสูงรวมถึงไม่มีข่าวแบบเสียหายหายหลุดออกมาเลยนะคือให้กับบาเยิร์นแบบ 100% แต่พอมันถึงเวลาแล้วที่เขาอยากจะย้ายเนี่ยเขาก็แค่ออกมาแบบเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้น
ใช่ครับแล้วนักฟุตบอลอาชีพก็มีสิทธิ์นะคือคุณสัญญาเหลือแค่ปีเดียวมันคือใกล้จะหมดแล้วนะมันสามารถเรียกร้องได้ว่าอยากย้ายทีมเพราะว่า
ใช่แล้วผมว่ามันก็เป็นการตอบแทนด้วยใช่คือถ้าเขาย้ายฟรีอ่ะนั่นหมายความว่าต้นสังกัดก็ไม่ได้อะไรเลยนะแต่ว่าอย่างเงี้ยเขาออกมาเปิดใจโดยตรงนะครับเขาก็เป็นการ
ยังไงทีมก็จะได้เงินด้วยไง ถูกต้อง ใช่
เราให้เปรียบเทียบเคสคล้ายๆกับเอเดนอาซาตอนที่ย้ายออกจากเชลซี นะคือตอนนั้นเนี่ยเขาก็ทำให้เชลซีได้ค่าตัวจากเขามหาศาลนะมันก็เป็นการแบบ win-win ทุกฝ่าย
โอ้โห จริง
นะครับ
หรืออย่างเคสล่าสุดเนี่ยมาเน่เนี่ยที่มีข่าวกับบาเยิร์นมาเน่ก็เหลือสัญญาปีเดียวเหมือนกันก็อยากย้ายเหมือนกันเนี่ยมันก็เป็นเคสที่ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะในวงการฟุตบอลอ่ะไปกันอันต่อเลยฮะ
ใช่ ทีนี้ครับมาดูความสัมพันธ์แตกร้าวครับสื่อบอกว่าเพราะเลวาน ไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสำคัญอ่ะตรงนี้เป็นที่มาที่ไปอย่างไรบ้างนะครับก็เขาบอกว่าย้อนกลับไปครับในเดือนตุลาคมปี 2021 หรือว่าปีที่แล้วครับปีนี้ซาฮาวีเอเย่นส่วนตัวของเลวานเนี่ยเดินทางไปพูดคุยกับบอร์ดบริหารของบาเยิร์นนำโดย CEO โอลิเวอร์คานซาฮานซาลิฮามิซิสแล้วก็มาโคเนปเพนนะผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคครับทางซาฮาวีเนี่ยมีการเสนอให้เจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสัญญาของเลวานเหลืออีก2ปีแล้วก็มีการวางแผนว่าอยากจะอยู่กับทีมต่อไปแต่ใครจะไปเชื่อครับว่าคำตอบที่ซาฮาวีได้รับกลับมาจากบอร์ดบริหารของบาเยิร์นเนี่ยคือความเงียบครับ ซาฮาวีเปิดเผยเรื่องนี้กับสื่อนะครับบอกว่าผู้บริหาร บาเยิร์นเนี่ยมีแต่ความเงียบไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธไม่มีทีท่าอะไรเลยในเมื่อเป็นเช่นนั้นผมก็เลยบอกพวกเขาไปว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ขายเลวานในซัมเมอร์หน้าไปเลยซะ
อืม
ขายไปเลยในเมื่อคุณไม่เห็นความสำคัญเนี่ยคุณก็ขายเลยนะนอกจากนั้นเนี่ยเลวานก็รู้สึกไม่โอเคครับที่บาเยิร์นพยายามมองหากองหน้าตัวใหม่เข้ามาแทนที่เขาทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังอยู่ในฟอร์มระดับท็อปโดยเฉพาะข่าวที่ไปเชื่อมโยงกับเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ตอนนั้นฮาแลนด์ยังอยู่กับดอร์ทมุนด์นะครับข้อมูลจากสื่อเนี่ยระบุว่าเลวานรับรู้เป็นอย่างดีครับว่าบาเยิร์นแอบดำเนินการอย่างเงียบๆนะดำเนินการลับหลังอยู่เพื่อผลักดันคว้าตัวฮาแลนด์จากดอร์ทมุนด์ให้ได้อีกทั้งยังไม่พอใจคำพูดของซาลิฮามิซิชครับที่ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าด้วยผลงานของฮาแลนด์ที่ยิง 60 ประตูจาก 60 นัดเนี่ยคงทำให้เราต้องสนใจเขาเช่นกันไม่อย่างนั้นเราคงถูกมองว่าเป็นมือสมัครเล่นตรงจุดนี้เลวานมองว่า ในเมื่อบาเยิร์นเนี่ยเริ่มมองหาตัวแทนที่เป็นไปได้แล้วเขาก็คงต้องคิดถึงเรื่องของการย้ายทีมแล้วแหละเพราะว่าสัญญาใหม่เนี่ยไม่มีความคืบหน้าเลยบาเยิร์นไปหาตัวแทนนะเริ่มกระบวนการอยากจะหาตัวแทนแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยพวกเขาจะไม่ได้ตัวฮาแลนด์เพราะว่าฮาแลนด์เนี่ยเลือกย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้แต่มันแสดงให้เห็นนะว่าบาเยิร์นเนี่ยก็วางแผนเอาไว้แล้วว่าจะหากองหน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่เลวานตัวนักเตะก็เลยรู้สึกว่า โอ้โหสัญญาของเราก็ยังไม่จัดการให้เรียบร้อยเลยแต่ว่าจะไปหาตัวแทนคนอื่นแล้วมันก็เกิดเป็นแบบความน้อยเนื้อต่ำใจนะครับทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแตกร้าวไปแล้วจากการเปิดเผยของสื่อ
อืม
นะครับ
ครับผมก็อันนี้เป็นหนึ่งในเคสที่ผมว่าโอ้โหมันคนละมุมแล้วล่ะ มันมองกันคนละมุมแน่ๆคือผมว่าบาเยิร์นเองถ้าให้ผมอ่านเกมนะบาเยิร์นคงมองว่าเลวานอ่ะโอเคว่ายังเทพอยู่นะเทพอยู่จริงๆแหละแต่อายุอ่ะ
อืม
มันไม่น้อยแล้วถ้าจะต้องแบบถึงคราวที่ต้องลดอายุช่วงอายุนักเตะลงมาก็อาจจะเริ่มมองกองหน้าฝีเท้าดีที่อายุน้อยกว่าลงมานะครับแต่ในมุมของเลวานเนี่ยก็มองว่าถ้าเกิดจริงใจกันจริงๆอ่ะทำไมติดต่อไปไม่ยอมคุยกันดีๆหรือว่าอ่ะเราขอเพิ่มค่าเหนื่อยเพิ่มนิดหน่อยเนี่ยแต่เราเป็นกองหน้าระดับท็อปเนี่ยทำไมไม่ให้
อืม
ผมว่ามันคงมองคนละมุมแล้วบาเยิร์นต้องการการเปลี่ยนแปลงแต่ขณะที่เลวานพอมองว่าทางนู้นไม่จริงจังดังนั้นเอาไปดีกว่าเดี๋ยวให้ซาฮาวีไปหาทีมผู้ซื้อซึ่งซาฮาวีเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการหาทีมซื้ออยู่แล้วฮะ
อืม อืม
ก็น่าจะมองกันคนละมุมแบบนี้นะถ้าให้อ่านเกม
ถูกต้องครับผม
น่าจะเป็นไปได้ นะครับ ทีนี้แม้ว่าฝั่งบาเยิร์นนะครับ ลึกๆเนี่ยมันมีอีกมุมหนึ่งที่บาเยิร์นก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวก็ล้างได้แหละนะ เดี๋ยวไว้เก็บไว้ใช้จนหมดสัญญาไม่ต้องขายก็ได้หลังปี 2023 นะครับก็ค่อยแยกย้ายกันฟรีๆแต่ความเป็นจริงแล้วค่อนข้างยากนะครับ
อืม
สื่ออย่างบิลเนี่ยเปิดเผยว่าเลวานนะครับไม่มีอารมณ์แม้กระทั่งร่วมงานปาร์ตี้ฉลองแชมป์กับเพื่อนร่วมทีมบาเยิร์น ซึ่งจัดขึ้นที่ร็อกก้าริเวร่ากลางเมืองมิวนิกนะครับเพราะในงานเนี่ย เขาอยู่ในงานแค่62นาทีแล้วก็กลับแล้วแบบเหมือนไม่ค่อยอารมณ์มาจอยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยการที่เอเย่นปีนิซาฮาวีนะครับเปิดหน้าชนกับสโมสรเต็มที่ไปแล้ว
อืม
เนี่ยจะเป็นไปได้ยังไงที่เลวานจะฝืนลงเล่นกับบาเยิร์นไปอีกหนึ่งฤดูกาลมันเหมือนกับก็เริ่มเปิดศึกกันแล้วนะครับซาฮาวีตำหนิผู้บริหารบาเยิร์นผ่านสื่ออย่างรุนแรง
อืม
หลังถูกกล่าวหาว่าพยายามปั่นหัวเลวานให้ย้ายทีม นะโดยบอกว่าเคสของเลวานเนี่ยเหมือนกับดาบิดอาราบาเขาเป็นผู้ใหญ่ที่รู้ตัวเองว่าต้องการอะไรผมไม่ได้ปั่นหัวหรือ ไปมีอิทธิพลต่อเขาผมไม่เคยทำแบบนั้นผมเป็นแค่ตัวแทนที่แบบหาผลประโยชน์ให้กับนักเตะเท่านั้นผมทำธุรกิจนี้มากว่า40ปีแล้วผมมีดีลใหญ่ระดับโลกมากมายคือซาวีก็พยายามจะสื่อว่า นักเตะต้องการเองแล้วมาบอกให้ผมช่วยมันแค่นั้นไม่ได้มาปั่นหัวยุยงอะไรทั้งนั้นซาวีกล่าวต่อนะครับว่าเลวานเนี่ยเกิดความรู้สึกว่า
อืม
ผู้รับผิดชอบที่บาเยิร์นไม่ให้เกียรติเขามาหลายเดือนแล้วนี่คือความจริงที่บาเยิร์นกำลัง เสียคนอย่างเลวานไป
อืม
ชัดเจนนะ
ค่อนข้างแรงแล้วก็ค่อนข้างชัดแล้วก็ค่อนข้างตรงมากๆนะครับกับคำพูดของซาฮาวีนะคือมันทำให้เห็นเลยว่าตอนนี้สายสัมพันธ์ที่มันจะกลับมาเชื่อมโยงกันเนี่ย มันเกิดจากกลุ่มผู้บริหารซึ่งผมเคยมีโอกาสได้พูดคุยกับ แฟนคลับของบาเยิร์นนะที่เขาก็ติดตามกันมาตลอดเขาบอกว่า กลุ่มผู้บริหารในเซตนี้ของบาเยิร์นเนี่ยไม่ค่อยที่จะ โอเคสักเท่าไหร่นะมันเกิดเป็นปัญหามาหลายเคสแล้วไม่ใช่แค่ในตัวของเลวานนะครับก่อนหน้านี้เคยมีหลายคนอย่างอาราบาอย่างซือเล่นะอย่างเนี่ยที่กำลังจะมีคนนึงคือแซดนาบีนี่ก็ยังคุยสัญญาไม่ได้ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับแล้วก็
อืม อืม
ตัวของเลวานเองเขาก็ ไม่โอเคแล้วนะครับแล้วก็ซาฮาวีเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าใครที่ตามข่าวเลวานมาตลอดนะน่าจะจำกันได้เมื่อซัมเมอร์ปีก่อนเนี่ยมันเคยมี
อืม
breaking news นะตอนนั้นเป็นสกายสปอร์ตเยอรมันเลยบอกว่าเลวานเนี่ยจะย้ายทีมคืออยากไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่ว่ายังไปไม่ได้นะคือยังไม่มีทีมไหนแบบยื่นข้อเสนออย่างจริงก็บาเยิร์นเขาก็ยังรู้สึกว่าอำนาจยังอยู่ในมือของเขาเพราะว่าสัญญาของเลวานในตอนนั้นเนี่ยยังเหลือ2ปีแต่ตอนนี้มันเหลือปีสุดท้ายแล้วแล้วก็
ใช่ ใช่
ความต่างเนี่ยคือตอนนั้นเลวานไม่เคยออกมาพูดกับสื่อว่าเขาอยากจะย้ายเป็นเพียงแค่สื่อที่รายงานแต่ครั้งนี้เนี่ยตัวของนักเตะเนี่ยออกมาพูดเองเลยนะครับออกมาจากปากของตัวเองเลยมันก็มีความต่าง
ใช่ใช่
นะ
ก็ต่างกันจริงๆแต่ว่าผมก็จำได้นะว่าปีที่แล้วตอนที่มันมีข่าวอ่ะหลายๆคนอาจจะยังตั้งคำถามเลยเฮ้ยเลวานอยากย้ายจริงหรอแบบว่า
ทีนี้ อืม ใช่
ยังไงอ่ะคือเหมือนอยู่กับบาเยิร์นมานานขนาดนี้อ่ะแบบเอ้ยจะไปจริงหรออะไรแบบนี้
เป็นแบบข่าวลือหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะแต่ตอนนี้คือเป็นเรื่องจริงเลยเพราะว่านักเตะเขาพูดเองเลย
เออ
ครับ
นะครับ
มาดูจุดหมายปลายทางต่อไปกันบ้างครับตามบริษัทรับพนันอย่างถูกกฎหมายครับว่าถ้าเลวานดอฟสกี้ย้ายทีมจริงๆครับในวัย 33 ย่าง 34 ปีเนี่ยมีทีมไหนที่พร้อมจะรับเขาไปร่วมทีมบ้าง นะเราว่ากันตามตรงเนี่ยระดับของเลวานแม้ว่าจะอายุเยอะแต่ว่าเราเห็นแล้วนะครับว่าการดูแลร่างกายฟอร์มการเล่นในสนามของเขาเนี่ยโอ้โหเขายังยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนะถือว่าเป็นหนึ่งในศูนย์หน้าที่เราพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอาเท่าวัดกันในระดับปัจจุบันเนี่ยคือเทียบเท่าหรือว่าสูสีกับคาริมเบนเซม่าของเรอัลมาดริดเลย
อืม ใช่คือเอาจริงๆถ้าเอาดูแค่ตัวเลขก็ได้เลวานยิงอ่ะเยอะกว่าเบนเซม่าแต่ว่าเบนเซม่าจะได้เรื่องของ
อืม
assist ที่ผสมผสมกันแล้วก็มากกว่า อารมณ์ประมาณนั้นก็คือถ้าคณะเลวานก็คือน่าจะเป็นตัวจบอ่ะตัวจบที่ดีที่สุดอ่ะของยุโรปก็ว่าได้
ใช่ อืม ถูกต้องครับผม
ตอนเนี้ย
ก็เต็งหนึ่งครับตามข่าวครับบอกว่าเป็นบาร์เซโลนาครับโอ้โหแทง3จ่าย1นะนี่ถือว่าโอกาสนี่สูงมากๆเลยนะครับก็
อืม ใช่ฮะ
ตอนนี้เนี่ยมีการคุยเบื้องหลังไปแล้วตามที่สื่อรายงานนะตกลงเรื่องของสัญญานะก็จะเซ็นกัน3ปีแล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยก็มีการพูดคุยกันไปแล้วนะครับ ก็บาเยิร์นเนี่ยนะเบื้องต้นคือเขาตั้งค่าตัวเอาไว้40ล้านยูโรโดยประมาณบาร์ซ่าเนี่ยยื่นเข้าไป32บวกกับ add-on อีก5เป็น37นะส่วนต่างเนี่ยอีกนิดหน่อยประมาณ3ล้านยูโรนะครับก็ บาเยิร์นยังไม่ได้ปฏิเสธแต่เขาบอกว่าขอหาตัวแทนก่อนมันก็เลยยังไปเชื่อมโยงกับซาดิโอมาเน่ของลิเวอร์พูลด้วยถ้าเกิดว่าปิดดีลมาเน่เมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่จะปล่อยตัวเลวานมันก็มีสูงขึ้นถ้าเกิดเราพูดถึงความเหมาะสมกับบาร์เซโลนานะครับที่ขาดหัวเรือใหญ่อย่างลิโอเนลเมสซี่ไป
ใช่
นะพวกเขาต้องการนักเตะระดับเดียวกับเลวานเนี่ยไปเป็นตัวความหวังครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือชาบีเอร์นันเดสพร้อมที่จะการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับเลวานอย่างแน่นอนด้วยแนวทางเกมรุกครับของบาเยิร์นกับบาร์ซ่าที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ตัวของเลวานเนี่ยเขาน่าจะปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นของบาร์ซ่าได้ไม่ยาก นะครับ
อืม นี่โอ้โห ชุดเราให้ดูเดี๋ยวเราจะพูดแต่ละทีมแล้วเราจะให้ดูแบบเลวานสวมชุดนั้นๆนะอันไหนเหมาะบ้าง
จะเห็นภาพ อืม
อันนี้ก็เหมาะอยู่นะ
โอเคไหมกับบาร์ซ่าชุดบาร์ซ่าเนี่ย
เต็งหนึ่ง เหมาะคือบาซ่าเนี่ยเป็นชุดที่ มีนักเตะระดับโลกใส่มาตลอดมันก็เลยผมว่ามันดูไม่ค่อยแปลกตานะสำหรับผมนะ
อืม อืม
มันดูแล้วก็ไอ้ก็นักเตะระดับโลกผ่านการใส่ไปเยอะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะลาตินอันนี้เป็นนักเตะพื้นยุโรป
ครับ อืม อันนี้เป็นแบบ แล้วโปแลนด์ไม่ค่อยมีด้วยนะกับบาร์ซ่าโปแลนด์นี่คือมีน้อยมาก
อ่า เอออาจจะแปลกตรงเรื่อง ความเป็นพื้นเพคือถ้าเป็นแถบยุโรปเคยมีสลาตันไงใช่ป่ะ
อืม
ที่แบบเคยย้ายมา
ใช่ ครับอันนี้เป็นเต็งหนึ่ง
อันนี้คือบาซ่าเต็งหนึ่งก็เต็งหนึ่งด้วยกระแสข่าวด้วยการพูดคุยที่เอาจริงๆ นักเตะก็อยากย้ายไปเหลือเพียงแค่บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้มันยังไม่ลุล่วงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อืม ครับผม
โลกของฟุตบอล บาซ่าอาจจะโอกาสได้ตอนนี้60 70 80% แต่อีก 20% อาจจะไปออกกับทีมอื่นก็ได้ซึ่งเต็ง2 อันนี้แต่ผมค่อนข้างงงว่ามายังไงวะเต็ง2เนี่ย
อืม <laughs>
แล้วพนันถูกกฎหมายอังกฤษมองอะไรกันนะฮะเขาให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง2ครับอันนี้คือลงทุน1ได้10ใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นราคาที่เหมือนเปิดมาเพื่อดักๆไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาบอกว่า
<laughs>
ถ้าเกิด บาร์ซ่าเจอปัญหาการเงินขึ้นมาจริงๆแล้วสมมติเนี่ยอันนั้นคือเหตุผลที่ทำให้ซื้อไม่ได้ขึ้นมา ทีมอื่นๆก็มีโอกาสรวมไปถึงลิเวอร์พูลครับเขาบอกขึ้นมาเป็นเต็ง2บาเยิร์นอาจจะเป็นเพราะว่าบาเยิร์นเองเนี่ยกำลังอยากได้ซาดิโอมาเน่ และถ้าเกิดลิเวอร์พูลสมมติวันดีคืนดีสมมติรู้ว่าเลวานไปบาร์ซ่ามันล่มไปแล้วเนี่ยสมมตินะลิเวอร์พูลอาจจะมองว่าถ้างั้น
อืม
เราจะหาตัวแทนมาเน่เอาเลวานก็ได้อาจจะเป็นการคุยกันที่ง่ายเลยถ้าเกิดเป็นเคสนั้นอ่ะเพราะว่ามันซื้อข้ามกันไง
อืมก็แลกกันไป แล้วค่าตัวรู้สึกค่าตัวใกล้เคียงกันนะโค้ชแอ๊กตามข่าวเนี่ยใกล้เคียงกันมาก
แลกกันหรือจะบวกเงินจะอะไรก็ว่ากันไป ใช่ แต่จริงๆเนี่ยเวลาสองสโมสรจะซื้อสมมติซื้อผ่านกันอย่างเงี้ย ผมเอาถ้าถามผมว่าไม่ควรแลกนะหมายถึงควรจะแบบจ่ายใครจ่ายมันเพื่อจะได้
อืม ใช่ๆ
ลบหักลบบัญชีนะมันจะดูดีกว่าใช่ปะแต่อันนี้ก็ไม่รู้เขาจะทำยังไงนะทีนี้เนี่ยแม้ว่าตัวรุกลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ขาด option ก็ตามแต่ว่าถ้าผู้เล่นอย่างเรวานพร้อมย้ายก็น่าเข้าไปซื้อเข้าไปเสริมดีกรีเหมือนกันอันนี้ที่สื่อเขาวิเคราะห์นะฮะ
อืม โอ้โฮฝั่งซ้ายเป็น
ติด
ดิอาซฝั่งขวาเป็นซาร่าหน้าเป้าเป็นเลวานนะโค้ชแอ๊กนะ
โอ้โห มันแน่นอนนะแต่ว่า
<laughs>
โอ้โหลิเวอร์พูลมันมีข้อจำกัดหลายอย่างหนึ่งเพดานค่าเหนื่อย
อืม
อย่างซาร่าเนี่ยลิเวอร์พูลยังให้ได้แค่ประมาณ 250,000 ไม่เกิน 200,000 กลางๆแล้วก็บวกโบนัสเอาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า
อืม
นอกจากนี้อีกเรื่องนึงคือเรื่องของอายุ น้อยครั้งมากที่ลิเวอร์พูลจะซื้อนักเตะอายุเยอะๆยกเว้น
อืม
มันจะต้องเป็นเคสที่คล็อปต้อง request เองอะอย่างเช่นติอาโก
อืม
อาคันทาร่าที่คล็อป request เอง นะดังนั้นโอกาสได้ถามว่ามันมีไหมก็โลกของฟุตบอลผมไม่อยากตัดว่าเป็นศูนย์นะแต่สำหรับผมถ้าให้ฟันธงว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสแค่ไหนอาจจะไม่เกิน 10% แล้วกัน ให้ต่ำๆไว้ก่อน
อืม
นะครับ
โอเคครับผมทีมต่อมาครับเป็นเต็ง3ครับคือเชลซีครับกลุ่มทุนเจ้าของใหม่อย่างท็อตโบลี่ถ้าเกิดอยากจะสร้างผลงานเริ่มต้นยุคใหม่ของเชลซีการซื้อเลวานมาร่วมทีมเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แสดงจุดยืนนะ
โอ้โห
ว่ามีความจริงจังอยากจะพัฒนาทีมให้แฟนเชลซีได้เห็นประกอบกับข่าวของลูกากูนะเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยก็มีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ผลงานในปีที่แล้วของลูกากูเนี่ยก็ไม่ดีนะครับแวร์เนอร์เองครับก็ฟอร์มยังโชว์ไม่ค่อยออกนี่คือโอกาสครับในการแก้ปัญหาเรื่องของปืนฝืดเชลซีจริงๆมีข่าวกับเลวานตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะแต่ว่าก็
โห ครับ โอ้โห ใช่
ยังเส้นทางยังไม่บรรจบกันครับก็เลยต้องหันไปหาลูกากูแทน
ใช่
นะไม่รู้ว่าครั้งนี้ถ้ามีโอกาสจะมาเอาด้วยหรือเปล่า
โอ้โหแล้ว อันนี้ถ้าดูจากสีเสื้อนะขวัญลามาเซีย อันนี้ผมว่าแปลกตาคือไม่ได้ว่าแปลกตาเพราะว่านักเตะจริงๆเชลซีซื้อนักเตะระดับโลกบ่อยอยู่แล้วแต่ที่ผมแปลกตาคือเลวานไม่เคยใส่สีนี้อ่ะ ไม่ค่อยเห็นนะอย่างโปแลนด์ก็ไม่ใช่สีนี้อ่ะ
สีน้ำเงินนะ
โปแลนด์ไม่ใช่สีนี้ดอร์ทมุนด์ไม่ใช่สีนี้บาเยิร์นก็ไม่ใช่สีนี้ไม่ว่าจะเหย้าจะเยือนผมว่าไม่โอ้โหน้ำเงินเข้มเนี่ยแบบว่า แปลกตาเลยนะ
ครับผม
อ่ะแต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าเกิดกับบาร์ซ่ามันไปไม่ได้จริงๆอ่ะทั้งฝั่งอังกฤษผมว่ามีลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่าหลายๆทีมก็มีตังอยู่เหมือนกันอย่างเช่นเชลซีอย่างเงี้ยนะครับ ถัดจากเชลซี นอกจากทีมในอังกฤษแล้ว มีทีมจากฝรั่งเศสครับที่เข้ามาเป็นเต็งอันดับที่4และแน่นอนนั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงครับร้านพนันให้มาในราคา1-16นะครับลงทุน1ได้16นะ ตามรายงานข่าวเนี่ยที่บอกว่าเอ็มบัปเป้หลังจากต่อสัญญาฉบับใหม่ไปแล้วก็มีสิทธิ์มีเสียงในการร่วมโหวตซื้อนักเตะด้วยเนี่ย หากเป็นชื่อของเลวานดอฟสกี้จริงๆเนี่ย ก็ต้องรอดูว่าเอ็มบัปเป้จะเห็นดีเห็นงามมากน้อยแค่ไหนนะมีทั้งมุมที่อาจจะ เห็นดีเห็นงามด้วยก็ได้แต่ถ้ามองในมุมที่ว่าเฮ้ยเลวานมาจะแย่งบารมีหรือเปล่าเนี่ยอันนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นนะ คิดว่ายังไงกับทางเปแอสเช
ผมว่า เลวานคงไม่ได้มองไปที่การเล่นทีมเดียวไม่ใช่แค่กับเอ็มบัปเป้นะทีมเดียวกับเมสซี่ด้วยเพราะผมรู้สึกว่าการที่เลวานเขาจะย้ายเนี่ยคือเขาอยากจะไปแบบหาความท้าทายและอย่างน้อยเขาต้องมีความสำคัญภายในทีมแต่พอถ้าเกิดว่าไปเปเชเนี่ยโหลำดับความสำคัญมันไม่รู้จะต่าง
เอ็มบัปเป้เป็นเบอร์หนึ่ง
เอ็มบัปเป้เนย์มาร์เมสซี่อีก
เมสซี่
คือบางทีสตาร์ดังในทีมเยอะไปมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดึงดูดทุกคนเสมอ นะครับในความคิดของเลวานเขาอาจจะแบบอยากไปอยู่กับทีม ทีมหนึ่งที่สามารถทำให้เขาเป็นคนสำคัญภายในทีมได้อาจจะอารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่า
ก็จริง
นะครับ
อันนี้ก็เป็นแค่เต็งสี่นะ
ใช่ทีนี้ครับทีมต่อมาครับคือเรอัลมาดริดครับก็มีการพูดกันอยู่เนืองๆครับหลังจากที่ไม่ได้คีลิยันเอ็มบัปเป้นะแฟนมาดริดบอกว่าไปตัดหน้าบาร์ซ่าเอาเลวานดอฟสกี้เลย นะครับแต่ว่าปัญหาคือ ตำแหน่งศูนย์หน้าหมายเลข1เนี่ยในทีมมาดริดมีอยู่แล้วนั่นก็คือคาริมเบนเซม่าแล้วฟอร์มดีอยู่แล้วด้วย
เออ
นะครับเรื่องของอายุก็ใกล้เคียงกันครับรุ่นราวคราวเดียวกันวัยเดียวกันนะอายุพอๆกันดังนั้นเนี่ยการจะเอาคนหนึ่งที่อายุแล้วก็ฝีเท้าระดับเดียวกันมาอยู่กับอีกคนหนึ่งที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันดูจะ
เออ
มีข้อจำกัดเกินไปหน่อย
แล้วเป็นศูนย์หน้าทั้งคู่ไงคือ
ตำแหน่งเดียวกัน
ยกเว้นว่าจะเล่นหน้าคู่แต่ไม่ใช่ไงมาดริดเขาไม่ได้เล่นหน้าคู่ไงหลักๆอ่ะ
ใช
อาจจะมีบางเกมใช้บ้างหยอดหน้าคู่บ้างแต่หลักๆคือ
่
4-3-3 ดังนั้นถ้าจะต้องโยกเลวานหรือเบนเซม่าไปเล่นริมเส้นคนหนึ่งมันเสียดายของนะไอ้คนที่ถูกโยกไปอ่ะ
ถูกต้องมันไม่ตอบโจทย์ไง
ถูกไหม ดังนั้นไม่เห็นภาพฮะอย่างตอนอยากได้เอ็มบัปเป้เนี่ยเรายังเห็นภาพว่าเอ็มบัปเป้ไปเล่นริมเส้นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายก็ได้
เป็นปีกได้
หน้าก็ได้อะไรแบบเนี้ยแต่เลวานเนี่ยมันคือตำแหน่งเดียวกับเบนเซม่าจริงๆก็มองเห็นยากเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องครับผม
นะ มากันที่เต็งอันดับต่อไปฮะก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้ก็กำลังมองหากองหน้าเข้ามาแบ่งเบาภาระโรนัลโดนะครับหากจะเอาเลวานจริงๆเนี่ยเท่ากับว่าทีมจะมีกองหน้า world class 2คนในทีมเลยเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับแมนยูอยู่แล้วแต่ต้องถามเลวานด้วยว่า อยากจะมาแย่งตำแหน่งกับคริสเตียโนโรนัลโดจริงหรือในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะเพราะอันนี้ก็น่าจะเป็นระบบหน้าเป้าเหมือนกัน
อันนี้ ผมว่าเคสคล้ายๆกับมาดริดเลยนะมาดริดมีเบนเซม่า แมนยูก็มีโรนัลโดอยู่แล้วอะระดับก็บอกว่าเป็นระดับเดียวกันก็ได้อะนะคือการจะมาแบบ ให้เลวานมานั่งสำรองโรนัลโดหรือว่าให้โรนัลโดไปนั่งสำรองเลวานอะผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องอะ
เออ นั่นเลย นะดังนั้นเองก็มองว่ายากมาหมดเนี่ยก็คือตามเต็งอ่ะเป็นเต็งที่อยู่รองจากมาดริดแล้วไปเอเชียอีกก็คือยากกว่าอีกระดับหนึ่งอีกนะครับ
เออ ใช่ นะทีนี้ทีมสุดท้ายครับนะมาดูกันหน่อยโดนจับมาโยงด้วยเหมือนกันนั่นคืออาร์เซนอลครับของมิเกลอาร์เตต้า
มีคนทำรูป
เขาก็จับมาโยงนี่นะก็แน่นอนครับหลังจากที่เสียโอบามายองให้บาซ่าแล้วก็มีแววว่าจะต้องแยกทางกับลากาเซตนะที่ไม่ต่อสัญญาอีกคนหนึ่งครับทำให้ตำแหน่งศูนย์หน้าเป็นตำแหน่งที่อาร์เซนอลต้องการมากที่สุดครับโอ้โหถ้าได้ไปนี่คือลงล็อกเลยนะ ตอบโจทย์เลยนะของอาร์เซนอลเนี่ยแต่ปัญหาคือเลวานเนี่ยจะยอมไปเล่นยูโรปาลีกหรือเปล่า
เออ
อันนี้เป็น point สำ
ระดับแกคือแชมเปี้ยนลีกยิง แกต้องเล่นในแชมเปี้ยนลีกมาตลอดอ่ะ อันนี้คือพอยต์สำคัญเลยนะ
ก็มองภาพยากนะ ผมว่า
ก็ยากจริง
ยูโรปาลีกมันไม่ดึงดูดอ่ะ
ก็ในบรรดา1 2 3 4 5 6 7 ทีมเนี่ยที่ 7-8 ทีมที่เราเอามาให้ดูเนี่ยอันนี้ก็คือเต็งอันดับ ล่างๆ สำหรับอาร์เซนอลก็ค่อนข้างยากที่สุดเลย นะ
ใช่ ครับผมก็ถ้าเกิดวัดตามกระแสข่าวเนี่ยโอกาสไปจบกับบาร์ซ่ามีสูงที่สุด
อ่ะ
อันนี้ว่ากันตามตรงนะครับแล้วก็
ใช่
คือผมว่าเต็งอ่ะเขาเรียงมาถูกนะยกเว้นลิเวอร์พูลเนี่ย <laughs> ผมว่าถ้าในความคิดผมอ่ะผมจะให้เชลซีขึ้นมาอยู่ก่อนลิเวอร์พูล
นิดนึงแบบเฉือนกันนิดนึง
ให้เชลซีขึ้นมาอยู่เต็ง2ต่อจากบาร์ซ่าแล้วลิเวอร์พูลอาจจะลงไปเต็ง3ในนี้ในมุมผมนะ
เออ อืมนิดนึงก็คือจะสลับกันใช่ไหม อ่ะ
ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวรอดูนะ ผมว่าตามข่าวบอกว่าเดี๋ยวพอหลังจบในเกมทีมชาติยูฟ่าเนชั่นส์ลีกเนี่ยประมาณสัก
ยังไง อ่า
กลางเดือนนี้กลางเดือนมิถุนายนเนี่ยประมาณสักวันที่20นิดๆเลวานบอกเดี๋ยวเขาจะสามารถพูดชื่อทีมที่เขาจะย้ายไปได้แหละนี่เขาบอกแบบนี้เลย
วันที่ กลางเดือน เดี๋ยวเตรียมเปิดเผยชื่อแล้ว
นะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะมีบ้านอยู่ในมายอร์กามีบ้านพักอยู่ในสเปนซื้อบ้านไว้กับภรรยา
เอ้ย
นะเขาก็จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมายอร์กา
มายอร์ก้านี่ไกล ไกลจาก ฮะเอางั้นเลยเหรอโอ้โหโคตรพลิกเลยไปเป็นชาวเกาะเหรอนะ มายอร์ก้าเป็นเกาะเลย
ใช่ แซวนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะเพราะว่าระดับการย้ายทีมของเลวานเนี่ยมันต้องถูกพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่านี่คือศูนย์หน้าคุณภาพนะครับก็ ศูนย์หน้า World Class ที่จริงๆควรจะได้บัลลงดอร์ไปแล้วด้วยซ้ำในปีที่เขายกเลิกอ่ะ
โอ้โห โคตรเสียดายคือปีนั้นไม่ต้องแย่งอ่ะ
เสียดายมาก
คือแล้วผมยังงงจนถึงทุกวันนี้ว่าจริงๆไม่ต้องยกเลิกก็ได้ คือต่อให้แข่งเท่ากันหมด
ก็ให้เสริมไป
ก็ไม่มีใครเท่าเลวานอ่ะปีนั้นอ่ะมันยิงแบบโอ้โหจะเป็นแชมป์ยุโรปเป็นอะไร
ถูกต้อง
ประหลาดมาก
ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนี่คือทั้งหมดครับของ Half Time Special วันนี้นะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบนึงครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยหรือว่า KBank นะครับบริการด้านการเงินให้นึกถึงกสิกรไทยครับแล้วก็ฝาก J League ด้วยครับลีกอันดับ1ของเอเชียครับสดทุกคู่ดูฟรีทุกแมตช์นะครับสามารถกด Subscribe รับชมได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ครับครบถ้วนเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งคือในเจาะประเด็นนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกด
ครับผม
Subscribe ด้วยวันนี้หมดหน้าที่แล้วนะครับผมแล้วก็โค้ชแอคขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่นะในโอกาสหน้าครับก็จะเต็มโลกลูกหนังคัดสรรข่าวสารน่าเชื่อถือส่งตรงถึงมือท่านผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ